ญาติพี่น้องอะบอกนี่ไงพ่อมึง
จริงปะ
ใช่เขาพูดอย่างนี้ ร้องไห้ น้อยใจ น้อยใจแล้วก็ มันเป็นความน้อยใจ ทำไมเราเกิดมาเป็นแบบนี้ พ่อคนที่มีชื่อในใบเกิดเราอะค่ะ
เออ
เราใช้นามสกุลเขาอะ เรายังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่หมายถึง
เขาไปแต่งงานกับญาติห่างๆ ในครอบครัว
อ๋อแต่ก็เห็นผ่านตาเรา
นานๆจะเจอกันทีหมายความว่า มีงานใหญ่ๆอย่างเช่นงานศพทวดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมารวมตัวกันลูกหลาน
อืมๆ อืมๆๆ
ครั้งแรกก็คือเจอเขางานนั้น
ตอนอายุเท่าไร
ประถมค่ะประมาณป .4
ประถม ก็ไม่เกิน 12อะ
ใช่ๆประถม
อืม
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยที่เห็นเขา ญาติพี่น้องอะบอกนี่ไงพ่อมึง
จริงเปล่า
ใช่เขาพูดอย่างนี้
ครั้งแรกที่ได้เจอกับคนที่คิดว่าจะเป็นพ่อ เพราะอ้างอิงชื่อมาจากใบเกิด แม้จะดีใจแต่สุดท้ายก็ต้องน้ำตาตกใน เพราะนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้พบพ่อคนนี้เช่นกัน ก่อนที่จะได้เจอเรามีความคิดถึงว่าอยากรู้จังเลยว่าพ่อฉันเป็นใครอะไรแบบนี้มีไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
คำถามนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็จำความได้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเราไม่ได้อยู่กับเขาอะ
อืม
อืม
แล้วโอเคหลังจากเจอผู้ชายที่คนอื่นบอกว่าเป็นพ่อ ในงานศพตรงนั้นครั้งแรกหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากหยิบของชำร่วยให้แล้ว
ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาอีกเลยค่ะก็ละเขาไว้แค่ตรงนั้นเลย
แล้ว แค่ตรงนั้นเลยไม่ได้คิดต่อไหมเอาไปคิดต่อไหม
ใช่ อืม คิดต่อไหมเหรอคะ คิดว่าถ้าเขายอมรับเรา ก็คงดีเนาะเพราะว่าเขามีชีวิตที่ดีเขามีครอบครัวที่ดีเขามีฐานะ
อืม อืม อือๆๆ
ระดับหนึ่ง ถ้าเขายอมรับเรามันชีวิตเราคงดีกว่านี้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ มีครั้งที่2ครั้งที่3เกิดขึ้นอีกไหมเราได้เจอผู้ชายคนนี้อีกไหม
ไม่เคยเจออีกเลย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ